เตรียมตัวสู่ม.บูรพาด้วยโครงการ Pre BUU ทุกคนรู้จักโครงการ Pre BUU กันไหมคะ สงสัยละสิว่ามันคืออะไร พลาดไม่ได้สำหรับใครที่อยากลองลงเรียนวิชาเฉพาะของทางมหาวิทยาลัยบูรพา เพราะตอนนี้ที่ม.บูรพา มีโครงการเรียนล่วงหน้าสำหรับคนชอบเรียน ไม่ว่าใครก็สามารถเรียนได้ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง Uniprep Tutor เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับการศึกษาในอนาคตค่ะ โครงการเรียนล่วงหน้าของที่นี่ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การเรียนในระดับมหาวิทยาลัย มีทั้งการเรียนในรายวิชาของ BUU MOOC การเรียนรายวิชาของม.บูรพาระบบปกติ และระบบคลังหน่วยกิต รวมถึงมีค่ายวิชาการด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยพี่ขอพาไปรู้จักกับ Road to BUU 2568 เส้นทางสู่รั้วเทาทองกับโครงการเรียนล่วงหน้ามหาวิทยาลัยบูรพา หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า Pre BUU ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆ ระดับชั้นม.ปลาย และผู้ที่สนใจนะคะที่คาดว่าอยากจะเข้ามาเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยบูรพา แถมยังได้สิทธิพิเศษในการเข้าเรียนต่อด้วยค่ะ สิทธิพิเศษที่ว่านะคะก็คือ การที่น้องๆ สามารถนำผลการเรียนที่ได้จากโครงการ Pre BUU ไปใช้ยื่นสอบเข้าในระบบ TCAS รอบที่ 1 Portfolio ค่ะ ซึ่งสามารถยื่นได้มากกว่า 40 หลักสูตรเลยทีเดียว ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมโครงการ แต่อาจจะมีค่าลงทะเบียนเรียนตามเงื่อนไขของหลักสูตรค่ะ รายวิชาที่จะเอาไปใส่ในแฟ้มสะสมผลงาน จะต้องเป็นรายวิชาจาก BUU MOOC หรือรายวิชาของมหาวิทยาลัยบูรพาในระบบปกติ หรือระบบคลังหน่วยกิตอย่างน้อย 1 รายวิชาค่ะ ซึ่งน้องๆ สามารถเข้าร่วมโครงการได้โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนเรียน ขอแค่น้องๆดำเนินการตามเงื่อนไขต่างๆ ที่หลักสูตรกำหนด ไม่ว่าจะเป็นรายวิชาที่จำเป็นต้องเรียน และการประเมินผลที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าต้องผ่านเท่าไหร่ ถึงจะสามารถยื่นได้ โดยพี่ก็ได้รวบรวมหลักสูตรนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการนี้มาให้แล้วค่ะ 1. คณะบริหารธุรกิจ 2. คณะดนตรีและการแสดง 3. คณะเภสัชศาสตร์ 4. คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ 5. คณะวิทยาการสารสนเทศ 6. คณะวิทยาศาสตร์ 7. คณะวิศวกรรมศาสตร์ 8. คณะศิลปกรรมศาสตร์ 9. คณะสหเวชศาสตร์ 10. คณะมนุษยศาสตร์และศิลปศาสตร์ 11. วิทยาลัยนานาชาติ 12. คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ 13. คณะอัญมณี 14. คณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ และ 15 คณะเทคโนโลยีทางทะเลค่ะ ทุกคนรู้จัก BUU MOOC กันไหมคะ มันคืออะไรแล้วก็เกี่ยวข้องกับม.บูรพาหรือเปล่า ปัจจุบันน้องๆจะเห็นว่าหลายมหาวิทยาลัย เปิดให้นักเรียนแล้วก็บุคคลทั่วไปสามารถลงเรียนรายวิชาของมหาวิทยาลัยนั้นๆ ในรูปแบบออนไลน์ได้ เรามักจะเรียกสิ่งนี้ว่าคอร์สเรียนออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ โดยทางม.บูรพาเองก็ได้จัดคอร์สเรียนฟรี มีใบเซอร์มากถึง 69 คอร์ส ให้ทุกคนสามารถนำไปใช้พัฒนาตัวเอง และสามารถยื่นเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ด้วย แต่ไม่ใช่ทุกรายวิชาที่สามารถนำไปยื่นเข้าได้นะคะ เน้นย้ำอีกครั้งว่าให้ตรวจสอบเงื่อนไขและรายละเอียดให้ดี โดยทาง BUU MOOC จะมีคอร์สเรียน Upskill ที่น่าสนใจให้เรียนมากมายเลยค่ะ พร้อมรับใบเซอร์แล้วก็เอาไปใช้ยื่นสอบเข้าในรอบ Portfolio ได้ด้วยนะคะ เรียนได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียน วัยทำงาน หรือว่าวัยเกษียณค่ะ ถือเป็นคอร์สเรียนเสริมสร้างทักษะเฉพาะทางให้กับคนที่อยากมีความรู้ความเข้าใจในศาสตร์นั้นจริง ๆสำหรับใครที่อยากดูคอร์สเพิ่มเติมของทางม.บูรพา สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ muc.bu.ac.th ได้เลยค่ะ สำหรับน้องๆ และผู้ปกครองที่กำลังมองหาที่เรียนพิเศษอยู่ ตอนนี้ทางสถาบัน Uniprep Tutor เปิดให้เรียนสดตัวต่อตัว ทุกวิชาทุกระดับชั้นตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 สามารถออกแบบการเรียนตามบุคคลได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นติวปูพื้นฐาน ทบทวนเนื้อหา หรือว่าเพิ่มเกรดในห้องเรียน ที่สำคัญทางสถาบันของเรามีโค้ชส่วนตัวที่จะคอยช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด วางแผนการเรียนให้ทุกขั้นตอน ช่วยวิเคราะห์จุดอ่อน และจุดแข็ง เพื่อนำไปปรับแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับน้องๆแต่ละคนค่ะ น้องๆ จะได้รับการอัปเดตข้อมูลการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นค่ายหรือว่าคะแนนที่ใช้สอบเข้า คอยนำเสนอข้อมูลที่หลากหลาย พร้อมตอบทุกคำถามที่น้องๆ สงสัยเลยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยประเมินโอกาสในการสอบติดมหาวิทยาลัย และช่วยวางแผนการเตรียมตัวสอบเข้าตั้งแต่รอบที่ 1 จนถึงรอบที่ 4 ค่ะ สมัครวันนี้มีโปรโมชั่นคอร์สเรียนเริ่มต้น 24 ชั่วโมง ในราคาเพียง 7,560 บาท หรือถ้าสนใจอยากมีโค้ชส่วนตัวคอยช่วยวางแผนการเรียนให้กับน้องๆ ก็สามารถแอดไลน์มาปรึกษาก่อนได้นะคะที่ LINE @unipreptutor ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Uniprep Tutor เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย